เอาใหม่คุณมิวสติเรามีไว้ทำไม
ไม่มี
ไม่มี ทำไม
ต้อง ต้องตีให้ได้เลย
ตีใคร
ตีคุณเซ
ทำไมคุณมิวถึงอ้อนอ่ะงงเมื่อกี้ ทำไมอีกแล้วอ่ะ
อะไรคือ อะไรคืออ่อน
ก็คุณมิวพูดอะแบบเนี่ยต้องมาเป้าคุณเจมแล้วอ่ะงออ่ะ
อ่อนอ่อน อะไรนะ ฟังไม่ออก
ทำเสียงแบบว่าอ้อ อ้ออ้อเก็ตปะ
ไม่เข้าใจ
ต้องเข้าใจดิคุณมิวทำเมื่อกี้
คือ คืออะไร เออ
สติไปแล้วเราต้องออกกำลังกายตอนเช้าคุณมิวรู้ไหมเออเออ
ไม่ คุณเซไม่เคยออกกำลังกาย
เกลียด เจ้าฉันออกกำลังกายนะ ฉันจะหยิบลิงฟิตออกมาเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ฉันจะหยิบลิงฟิตออกมาเดี๋ยวนี้
ไม่มี ไม่มีทางอะคุณเซไม่มีทางออกกำลังกายเด็ดขาด ซื้อมากองเอาไว้
เออ
หลังคอม สวยๆ ซื้อมาห้อยไว้เหมือนพวงมาลัยที่เอาไว้บูชา
เกลียดคุณมิว
เคยเห็นนี่ว่าที่เขาแขวน แขวนพวงมาลัยไว้หน้ารถอ่ะ ลิงฟิตคุณเสกก็เป็นอย่างนั้นนะ
คุณมิว คุณเป็นอะไร คุณเป็นอะไรคุณต้องตื่น โอ้โอ้นอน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  ไปนอนนะคุณมิวนะ